ร้านสหกรณ์สวัสดิการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ จำกัด เปิดศูนย์อาหาร FOOD CENTER เป็นกิจการใหม่ล่าสุดของร้านสหกรณ์ ก่อสร้างขึ้นด้วยงบประมาณกว่า 3 ล้านบาท มีความสวยงามทันสมัยและได้มาตรฐานสุขาภิบาลด้านอาหาร วันที่ 1 มีนาคม 2565 ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย แพทย์หญิงฤดีมน สกุลคู ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ เป็นประธานเปิดศูนย์อาหาร FOOD CENTER ร้านสหกรณ์สวัสดิการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ จำกัด โดยมีรองผู้อำนวยการ หัวหน้าแผนก และสมาชิกร้านสหกรณ์สวัสดิการ ร่วมพิธีเปิดครั้งนี้ แพทย์หญิงนิรมล อารยเจริญวงศ์ ประธานกรรมการร้านสหกรณ์ กล่าวว่า ร้านสหกรณ์สวัสดิการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ จำกัด ก่อตั้งเมื่อปี 2555 มีสมาชิกประกอบด้วยข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ประจำในโรงพยาบาล ปัจจุบันมีสมาชิก 430 คน มีการดำเนินงาน 2 ธุรกิจหลักคือ ร้านคาเฟ่อเมซอน ธุรกิจแฟรนไชส์จำหน่ายเครื่องดื่ม ภายใต้แบรนด์อเมซอน เปิดบริการเดือนมิถุนายน 2556 และร้านมินิมาร์ท เปิดบริการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป เปิดบริการเดือนมกราคม 2557 จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมประโยชน์และบริการสมาชิก อาทิเช่น จัดหาสินค้าที่สมาชิกต้องการมาจำหน่าย และรับสินค้าจากสมาชิกมาจำหน่าย เป็นการเพิ่มรายได้เสริมให้สมาชิก อำนวยความสะดวกต่างๆ แก่สมาชิกและประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการในโรงพยาบาล ให้มีสถานที่ซื้อสินค้าอยู่ใกล้ ส่งเสริมการออมของสมาชิกด้วยการรับฝากเงินหุ้น จากการดำเนินงานสหกรณ์ที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาเกือบ 10 ปี และมีกำไรสามารถจัดสรรออกมาในรูปปันผล และเฉลี่ยคืนแก่สมาชิกได้ทุกปี กิจการศูนย์อาหาร FOOD CENTER ที่จะทำการเปิดในครั้งนี้ เป็นกิจการใหม่ล่าสุดของร้านสหกรณ์ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อบริการให้สมาชิกแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล รวมถึงผู้ป่วยและญาติผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาล ให้มีสถานที่รับประทานอาหารอย่างสะดวกสบาย สะอาด เป็นอาคารที่จัดสร้างขึ้นด้วยเงินลงทุนของร้านสหกรณ์ ด้วยงบประมาณ 3,780,000 บาท ออกแบบโดยสถาปนิกมืออาชีพ เพื่อให้มีความสวยงามทันสมัย และได้มาตรฐานสุขาภิบาลด้านอาหาร มีร้านอาหารและเครื่องดื่มจำนวน 8 ร้าน อาทิ เจ๊ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือ อีสานแซ่บเวอร์ ข้าวแกงคุณหนิง ชูชิบุริ ร้านเตี้ยปลาเผา แม่เป้อาหารตามสั่ง ร้านน้ำดื่มของร้านสหกรณ์ และไก่ย่าง 5 ดาว โดยจะเปิดร้านตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาทุกวัน ซึ่งศูนย์อาหาร FOOD CENTER สามารถให้บริการได้ถึง 150 คนพร้อมกัน
5 ข้าวก็40 บาทไข่ดาวก็5 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าเลยนะครับ
กระบอก
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ ท่านแพทย์ นะครับขนมจีบฟรี นอกนั้นจ่ายก็อย่างนั้นนะครับมีคนกระซิบมา จากคุณ ก่อนนะครับส่วนไก่ย่างให้บัตรไปซื้อนะครับไปซื้อ จะเห็นได้ว่า